โอเคครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มแจกนี่นะ คนที่ อยากได้ อัปเกรด Titan Camera กับ ทีวีน้ำแข็ง
วันนี้ผมจะมีเว็บมาแนะนำก็คือ Baros X Shop เป็นกล่องสุ่มแบบ Toilet Tower Defense มีทั้งกล่องสุ่มเงิน กล่องสุ่มตัวละคร แล้วก็มีวิธีการเติมแบบง่ายๆ มี TrueMoney Wallet กับธนาคาร แล้วเว็บนี้แจกง่ายมาก ใครที่สนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย Let's go
ใช่แหละทีวีน้ำแข็งอะ อยู่ไหมโอเคอยู่สองคนใช่ไหม สองคนนั้นชื่ออะไร ชื่อผมออกตอนไหนยังไม่รู้เรื่องเลยชื่อ ได้ออกแถวแถวแรกเลยอ่ะ ผมชื่อนุ๊กโอเคโอเค นี่นะ โอ้ มาสุ่มเลยนะทุกคน อ๋อเออเหลือสองคนเลยอ่ะมา คนสุดท้ายนะผมบอกเลย โอ้ย เอ้ยโอ้คนดูเราออกไปหนึ่งคนแล้ว นุบนายยังรอดนุบ โอเคโอเคเดี๋ยวผมใส่ชื่อให้ตาหน้า นุบนุบนุบนายไม่รอดแล้วนุบ นายมาถึงอันดับ3นายก็เก่งแล้วนุบ โอเคออเดกับ RIP นะทุกคน คนสุดท้าย มา เรียบร้อย RIP ได้ โอ้โห โอเค ผมจะครับเลยมาสุ่ม UTC นะ รอบนี้แจก UTC รอบที่แล้วแจกไอ้นี่ไป นี่ มา นี่นะ ตามนี้นะ โอเคนะ ครับ yes yes แล้วผมสุ่มเลยผมไม่รอละ ใครจะได้ ใครจะได้ มาดู KBB KB Boom โซ เอาไปที่เรียบร้อยเหลือ3คนสุดท้าย มาลุ้นกัน ชื่อผม ใส่ไปแล้วครับ แล้วก็ออกไปแล้วครับ กลับไปไหน แล้วชื่อผมนะครับ รอนะ รอ แอดมาถ้าจะเอาตัว เหลือ2คนสุดท้ายใครจะได้ อุ้ย โอ้ เรียบร้อย นอน เรียบร้อยนะ คนนี้ได้นะทุกคน มา อยู่ในวีกันไหม เดี๋ยวรับเพื่อนก่อน ใครยังไม่นั่นมา ผมรับเพื่อนก่อน